YADAGamecenter บริการเกมมือถือทุกเกม ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ยังไงก็ต้อง YADAGamecenter Crystal Shop บริการเติม Robux ราคาถูก rate ดี ไม่แพง บริการสินค้า map ต่างๆ มากมาย ต้อง Crystal Shop เท่านั้น StarBux คิดถึงร้านฟาร์ม map Roblox และบริการเติม pass คิดถึง StarBux Anime Vanguards นะครับ map ที่ปากแซบและเขาทำได้จริงนั่นเองครับ ณ ตอนนี้ผมให้เขาคือ the best tower ที ดี ที่ดีที่สุดนั่นเองครับ เขาจึงสามารถที่จะปากกล้า ปีกกล้าขาแข็งที่จะไปต่อย map อื่นได้นั่นเองครับ <laughs> สุดยอดไหมหรือแม้แต่ตอนที่นะครับ April Fool Day ก็ตามนะครับ ก็มีการแบบออกมาแซะ เอ เอ นิดๆหน่อยๆ ซึ่งเอาจริงนะ ใครที่รัก เอ เอ ก็จะรู้สึกเจ็บๆ นิดๆแหละ แต่เข้าใจคุณก็น่าจะรู้แล้วว่า dev แบบนี้เขาปากแซบแต่เขาทำได้ไงครับว่าเออก่อนหน้านี้เขาทำไม่ได้นะครับ เขาก็จะแบบเลีย เอ เอ ว่าเฮ้ยผมก็ รัก เอ เอ ผมจะทำให้มันดีเหมือน เอ เอ เลยเออผมรัก เอ เอ สุดหัวใจ แต่ตอนนี้คือถีบทิ้งแล้วเรียบร้อย เป็นไง เคารพวันนั้นแต่ถีบทิ้งวันนี้อะแต่เนื้อหาวันนี้ครับเราไม่ได้พูดถึงเรื่องที่ dev map ปากแซบนะครับ เรามาพูดถึงการที่เขาเนี่ยมีการ introduce นะครับสำหรับตัวโกคูบีต้าและก็บีโตนั่นเองนะสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาแปลให้ฟังนั่นเองนะ หรือไม่ก็คือให้น้องๆช่วยกันแปล เพราะผมเองก็แปลสดๆนะครับไม่ได้มาแปลย้อนหลังหรือว่าใช้ Google Translate แต่อย่างใดนะครับก็ช่วยๆกันละกันเนาะถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ มาดูกันเลยฮะ สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับ และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเนี่ยวันนี้ผมขอนำเสนอครับ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น ยู จี Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตาม หรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้ แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟ หรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับโดย ยู จี Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาท ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด ยู จี Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลย แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ J E J E J E เพื่อรับส่วนลดอีก ยี่สิบ บาทด้วยนะครับ โดยคลิปนี้เนี่ยเขาจะสอนให้เราได้รู้ครับถึงการเล่นทั้งตัวโกคูและเบจิต้านั่นเองนะครับแค่นั้นเลยเขาจะอธิบายให้เราเข้าใจครับ โดยโกคูและเบจิต้าเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่น่าจะมาแพ็คคู่เลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นแยกเป็น หนึ่ง ตัวหรือ สอง ตัว หรือว่าเป็นตัวละครที่รวมกันคล้ายๆซาตานที่มีบูอยู่ด้วยนั่นเองเนาะ โดย mechanic ของตัวละครเนี่ยครับเอาง่ายๆเลยครับมันจะมีหลอดเมเตอร์ขึ้นมานั่นเองครับจะเป็นหลอดที่เรียกว่า swap เนาะถ้าคุณหลอดตัวนี้เต็มแล้วปุ๊บ คุณก็จะ swap ไปอีกตัวหนึ่งได้นั่นเองครับ เออผมไม่เข้าใจนะไอ้คำว่า swap เนี่ยผมเข้าใจว่าคือการสลับตัวละครอาจจะเป็นตัวเดียวกันสลับกันไปสลับกันมาเป็นทั้งโกคูและเบจิต้าก็ได้นั่นเองละกันเนาะประมาณนั้นนะครับเมื่อหลอดเต็มเนี่ยคุณจะได้ skill swap มา แล้วก็ในระหว่างนี้ครับคุณจะใช้คุณสามารถสลับไปเป็นโกคูหรือเบจิต้าก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับ แค่นั้น ต่อมาฮะพอหลอดเต็มแล้วเนี่ยตัวละครณตรงนี้ครับ คือเมื่อคุณกดเจ้าตัว swap ตรงนี้ไปแล้วก็คืออย่างเช่นคุณกดไปที่เบจิต้าก่อนละกันนะครับ คุณจะได้รับ buff เป็น temporary มานั่นเองครับ แบบนี้ แบบนี้เลย โดย buff นี้เนี่ยเอาง่ายๆครับ อธิบายง่ายๆเลย ถ้าคุณเป็นอยู่ที่เบจิต้าเนี่ยแล้วคุณกด buff นี้เนี่ยระยะของเบจิต้าในวงรอบๆตัวนะครับจะทำการนะครับ slow monster ทั้งหมดนะครับในวงนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเดินช้าลงนั่นเองครับ เป็นระยะเวลา สิบ วินาที และเบจิต้าจะโจมตีเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์เอ้ยไม่ดิโจมตีเออเร็วขึ้นนั่นแหละใช้คำว่าเร็วขึ้นหรือว่าลด speed การโจมตีลงนะกัน อืมนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะประมาณนี้อ่ะอย่างที่ภาพที่เขาโชว์ให้เห็นครับแบบนี้เลยนะครับนี่คือการกด buff ของเบจิต้านะ ต่อมานะครับในการกด buff ของโกคูเนี่ยอ่ะให้ดูภาพนี้ก่อนนะครับเหมือนเดิมครับจะคล้ายๆเบจิต้าเลยถ้าเรา swap มาเป็นตัวโกคูสามเนี่ยหรือว่าซูเปอร์ไซย่าสามเนี่ยโกคูจะได้รับ buff damage นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สี่สิบ วินาที และทำการ stun monster นะครับทุกตัวที่อยู่ในวงของโกคูนั่นเองนะครับตามนั้นแตกต่างกันนะเบจิต้าตีเร็วนะครับเออแล้วก็ slow มอนส่วนโกคู stun สองวิแล้วเพิ่ม damage ให้ตัวเองแบบที่เราเห็นในภาพนี้เลยนั่นเองครับโอเคไหมมันคือการสลับกันไปสลับกันมาแต่จากที่เห็นตรงนี้แล้วน่าจะเป็นตัวละครตัวเดียวกันนะผมไม่รู้เหมือนกันนะครับตามนั้นเลยเนาะแค่นี้เห็นปะมันจะมี skill นี้ถ้าคุณกดนะครับเอ่อเรียกได้ว่าเรากดสลับตัวละครไปเป็นเบจิต้าเอ้ยไม่ใช่บีไอ้นี่โกคูเนาะสลับไปเป็นโกคูก็ได้เป็นเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ stun แต่ว่าถ้าคุณสลับไปเบจิต้าก็ได้เป็น slow แล้วก็นี้ครับมันทำให้การต่อสู้ของคุณเนี่ยเรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแล้วกันหรือว่าคุณคิดได้ว่าเฮ้ยจังหวะนี้จะ slow มอนดีหรือว่าจะฆ่ามอนดีถ้ามอนหลุดเข้าบ้านเราควรใช้โกคูเพิ่ม damage ดีไหมอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งความสามารถทั้งสองตัวก็จะมีอธิบายไว้อยู่ตรงนี้แล้วเช่นกันก็จริงๆเขาอธิบายตรงนั้นไปแล้วนะครับไม่ยากเนาะแค่นั้นฮะต่อมานะครับในเรื่องของถ้าเราเล่นเป็นตัวละครอย่างโกคูเนี่ยนะครับแล้วเราโจมตีศัตรูเนี่ยในระยะนะอันนี้คือเขาพูดเพิ่มเติมนะมันจะเป็น passive เมื่อกี้ที่เขาบอกนั่นแหละก็คือ passive โกคูเนี่ยถ้ามันมีศัตรูที่อยู่ในระยะนะครับ in range เนาะ in range หรือว่าในระยะของโกคูเนี่ยโกคูเนี่ยมันจะไม่นะครับมันจะไม่เพิ่มตรงนี้แต่เขาบอกว่า if no นะครับถ้าไม่มีศัตรูอยู่ในระยะของโกคูเลยมันจะทำให้เพิ่ม damage แล้วก็ระยะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาทีหมายความว่าเฮ้ยมันควรเล่นหลังบ้านนะเป็นตัวละครกันหลังบ้านแต่แต่ถ้ามันมีศัตรูอยู่ในระยะของโกคูนะครับหรือว่าเอาง่ายๆเลยตรงนี้จะไม่เพิ่มเข้าใจป่ะแต่ก็คือถ้าคุณโจมตีไปแล้วมันจะกลับไปเป็นศูนย์เหมือนเดิมนั่นเองครับเดี๋ยวเขาจะมีรูปภาพให้ดูนั่นเองครับดูกันนี่ครับนี่คือโกคูเห็นปะไม่มีศัตรูในระยะเห็นปะจะเพิ่มขึ้นเลยวิละหนึ่ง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 เรื่อยๆครับแต่ถ้าคุณทำการโจมตีไปปุ๊บนะครับระยะแล้วก็โจมตีจะหายไปเลยนั่นเองจะถูก reset ไปโดยปริยายนั่นเองครับโอเคไหมต่อมานะครับเมื่อเราทำการอัปเกรดโกคู Max แล้วเนี่ยอืมเห็นปะมันมีการคำว่าอัปเกรดโกคู Max กับอัปเกรดเวจิต้า Max ด้วยนะครับเนี่ยเห็นปะอัพโกคู Max ปุ๊บเนี่ยมันจะมีท่าที่เรียกว่าบอลเกงกีเข้ามาครับอาจจะเป็น skill กดไหมหรืออะไรอย่างนี้ซึ่งก็คือการกดไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการใช้บอลเกงกีแต่ว่ามันจะต้องรอเป็นเวลาสามนาทีนั่นเองครับเพื่อที่จะทำการโจมตี damage หนึ่ง พันเปอร์เซ็นต์ ย้ำว่า หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ คิดคำนวณ damage ยังไงครับ สมมุติว่าคุณมีโมนาชตัวนี้นะ เอาเป็นโกคูละกัน ผมไม่รู้มันคือคู่กันหรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าเลขคำนวณง่ายๆครับ คุณตีอยู่ ห้าแสน นะครับ ย้ำว่า ห้าแสน นะ คูณ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เข้าไป ก็คือเพิ่มเลขศูนย์เข้าไปข้างหลัง สาม ตัว damage เรียกได้ว่าโคตรเวอร์ โคตรโกง โคตรอันตรายครับ เท่าไหร่ล่ะ ศูนย์ตัวเดียวก็ ห้า ล้านและ อีกตัวนึงก็เป็น ห้าสิบ ล้าน และอีกตัวนึงก็เป็น ห้าร้อย ล้าน และ damage ห้าร้อย ล้านเลยนะ จากแค่ damage ห้าหมื่น แต่เพิ่มสูงไป สาม ตัว โคตรโกง โคตรโหด โคตรอันตรายเลยนะครับ แต่ว่ามันจะต้องรอเวลาถึง สาม นาที ผมเลยมองว่าไอ้ damage ที่เวอร์วังขนาดนี้เนี่ย มันเอาไว้ลงบอร์ดแน่ๆแหละครับ จังหวะนี้ มันเอาไว้ลงหอคอย มันเอาไว้ลง เอ้ยไม่ใช่หอคอย มันเอาไว้ลง Infinity Board มันเอาไว้ลงแบบแข่งขันกันกับพวกแบบบอร์ดนะครับ Daily Challenge ป่ะ Weekly Tournament ป่ะ เออ ประมาณนั้นนะครับ แค่นั้นเลย โอเคไหม ประมาณนี้นะครับ จะได้มาแค่นั้นเลยครับ จบ <laughs> ไม่มีอะไรมาก ก็คือมันเหมือนกับจะปล่อยทั้ง field เนี้ยให้เราเล่นเป็นเบจิต้าได้นั่นเองครับ เราจะเห็นว่าภาพเนี้ยระหว่างเนี้ยก็คือตัวเบจิต้ามันจะลงมาเล่นได้นั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่า swap เนาะ พอเราใช้โกคูไปปุ๊บ เนี่ยอันนี้เรา swap แหละ เห็นปะ พอเราฆ่าบอลไปปุ๊บ โกคูก็จะได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ตาม passive ของมันเองเนาะ ก็สลับกันไปสลับกันมา นี่เขาโชว์ให้ดูให้เห็นนะครับ ต่อมาครับตัวละครอย่างเบจิต้านั่นเองครับ เมื่อคุณนะครับเล่นเป็นตัวละครอย่างเบจิต้านะครับใน role นี้หรือว่าคุณสลับเป็นตัวเบจิต้าเนี่ยมันก็ในระหว่างที่เจ้าตัวเนี้ย keep buff อยู่หรือว่าใช้บอลกิงกิอยู่นั่นเอง ตัวเนี้ยมันจะทำการโจมตีนะครับเป็นเอ่อเปอร์เซ็นต์ก็คือครั้งละ สองเปอร์เซ็นต์ อะสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวละครตัวนี้ในระหว่างที่โกคูมันชาร์จอยู่เนาะชาร์จบอลกิงกิมันก็จะมี damage ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองในระหว่าง skill แบบนี้นั่นเองเนาะเรียกได้ว่ามีหลาย phase ละกันนะครับโอเคปะประมาณนี้เนี่ยเขาตีให้ดูนะครับ โอเคไหม ให้เห็นกันไปเลยครับฮิตละเพิ่มละ สองเปอร์เซ็นต์ ฮิตละบวกละ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนั้นแค่นั้นเองครับจบ ให้เข้าใจแบบง่ายๆนะครับต่อมาครับ เมื่อคุณทำการอัพเบจิต้า max นะโอเคป่ะอัพโกคู max เนี่ยคุณจะได้บอลเกงกิมาแต่พอคุณอัพเบจิต้า max แล้วนะครับคุณจะปลดล็อก ability ความสามารถของการรวมร่างหรือว่า evolution นั่นเองครับจะเป็น Final Form ก็คือเบจิโต้นั่นเองครับอ่าหมายความว่าทั้งสองตัวต้องอัพ max นะ ตามนั้นเลยนะครับก็อาจจะเป็นตัวเดียวกันแต่ว่าอัพทั้งคู่นั่นเองเนี่ยแล้วก็จะมีรูปภาพในการฟิวชั่นแบบนี้เลยเท่ๆนะครับแล้วก็จะมีการบวก damage มา หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับซึ่งเขาจะมีการอธิบายนะตรงนี้ครับก็คือพอเราเป็นตัวนี้ปุ๊บเราจะได้ buff ขึ้นมาหรือ skill กดนั่นเองครับ buff ตรงนี้เนี่ยจะได้รับ buff ขึ้นมาก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สี่สิบ วินาทีแต่ผมอธิบายตรงนี้อาจจะดูยากคือตัวเกมเนี่ยเขาทำรูปภาพเอาไว้ให้แล้วนะอ่ะ ปุ๊บเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันโบ๊ะ ไม้ดูเลยครับเขาอธิบายไว้เลยครับอันแรกเนาะก็คือพอคุณได้รับ buff ปุ๊บเนี่ยในช่วงระยะเวลา สี่สิบ วินาทีตรงนั้นคุณจะโจมตีแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอผ่านไปจาก สี่สิบ วินาทีปุ๊บเนี่ยนะครับ damage ตรงนี้จะหายไปมันจะสลายหรือว่าแยกกระจายกันออกไปครับกลายเป็น damage ยี่สิบเปอร์ ซ็นต์ ลด speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และทำการเพิ่มระยะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ นี่คือ The Strong Fusion นะ โอเคป่ะ นี่คือ Passive บนจะเป็นแบบนี้ครับ ทำงานแบบนี้เลย แค่นั้นเอง สี่สิบ วินาทีแรกจะโจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือเหมือน damage คูณสองนั่นแหละ ถ้าคุณมี Monarch damage ห้าแสน เท่ากับว่าใน สี่สิบ วินาทีนั้น มันจะโจมตี หนึ่งล้านนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ ต่อมานะฮะ ในเรื่องของ Passive ที่สองนั่นเองครับ เราก็มาดูกันนี่เลยฮะ ใน Alright เนี่ย ถ้าศัตรูนะครับทำการโจมตีเพื่อนของเรา มีบอกไหม อ่านี่ไม่มีบอกเนาะ เดี๋ยวจะได้เห็นละกันครับ คือทำการโจมตีเพื่อนของเราเนี่ย อ่ะ รูปนี้น่าจะเข้าใจง่ายกว่า เอ่อ เนี่ย อ่ะ รูปนี้น่าจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ แบบนี้เนาะ เนี่ย เข้าใจง่ายกว่าปะ ศัตรูไปทำการโจมตีเพื่อนของเราหรือว่าใครก็ตามนะครับ ที่อยู่ในบริเวณเพื่อนของเราเนี่ย ตัวละครตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราเนาะ มันจะกลายเป็นว่าเหมือนกับว่าศัตรูเนี่ยจะล็อกมาที่เบจิโต้เลย แล้วเบจิโต้เนี่ยจะทำการโจมตีสวนกลับหรือว่า counter attack นั่นเองนะครับ โอเคไหม จะทำการโจมตี counter attack ครับ กลับไปใส่ตัวละครตัวนั้นเลย ก็เหมือนกับว่าแบบมันจะบวก สามเปอร์เซ็นต์ ระยะเนาะ counter กลับไป เคาน์เตอร์กลับมาเต็มที่คือ เอ่อ สิบ ครั้งก็เต็มที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ค่อนข้างโกงมากๆนะครับ แล้วก็ศัตรูที่โดนโจมตีกลับไปเนี่ย จะติดเป็น Rupture ด้วยนั่นเองครับ ซึ่งตัวเกมมันก็มีบอกอยู่แล้วว่า Rupture คืออะไร เนี่ย มีการติด Inflict อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ ห้าม regen เลือดครับ ต่อมาไอ้เรื่อง enough เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วย ถ้าคุณเอาหมดแล้วเนี่ย จะมีเรื่องของ enough ก็จะมีในเรื่องของการโจมตีที่ไม่สนหลบหลีกของ monster นั่นเองครับ แล้วก็โจมตีก็คือไม่สนเกราะป้องกันใช่ไหม หรืออะไรประมาณนั้นผมไม่เข้าใจเหมือนกันใช่ปะ ignore ก็คือโจมตีไม่สนป้องกันนั่นแหละ หรือว่า อ่า จะเรียกว่าไงดี ignore ก็คือไม่สนน่ะ อืม ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้นเนาะ โอเคไหม พอจะเข้าใจไหมครับ นี่คือเกมเขาอธิบายไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะ ผมนี่คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แค่นั้นเอง จบ นะฮะ อธิบายโคตรง่าย แค่นี้เลยฮะ สรุปก็คือตัวละครตัวนี้เนี่ย มันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเทพ แต่มาด้วยวิธีการที่เล่นค่อนข้างแปลกประหลาดนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจ mechanic ก็อาจจะเข้าใจว่ามันเล่นยากแหละ แต่จากที่ถ้าคุณฟังผมตรงนี้แล้วเนี่ย มันก็สำหรับผมนะ ผมมองว่ามันเล่นไม่ยากขนาดนั้น ก็เล่นไปช่วงแรกอาจจะไม่ค่อยชินหลังๆเดี๋ยวก็ชินเองนะครับ ผมใช้คำนี้แล้วกันเนาะ แรกๆก็จะดูยากดูเข้าใจยากเนี่ย แต่เดี๋ยวพอคุณเล่นเป็นคุณก็จะเป็นเองนั่นเองนะ สำหรับโกคูเบจิต้ามันจะมีประมาณสาม phase ครับ ถ้าเรา recap กันจริงๆเนี่ย phase ช่วงแรกเลย ก็คือแบบนี้แหละครับ โกคูจะ stun เบจิต้าก็จะลด speed ตัวเองเพิ่ม damage อะไรอย่างเงี้ย เออลด speed การโจมตีแล้วก็ slow มอนใช่ป่ะนี่คือ phase แรก phase ที่สองก็จะเป็น โกคูนะครับใช้บอลเกงกิกับเบจิต้ามาโจมตีระหว่างนั้นที่แบบโกคูมันรอชาร์จบอลอยู่ แล้วก็ถ้าเบจิต้าอัพตันปุ๊บจะมี ability ของการที่จะฟิวชั่นมาได้นั่นเอง แบบนี้ อืมเรียกได้ว่ามีประมาณสาม phase แล้วกันอันนี้จากที่ผมเข้าใจนะครับ ยังไงก็ตามรอดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้หรือว่าตัวเนี้ยที่มันกำลังจะมาในวันอาทิตย์หรือว่าวันจันทร์นั่นเองนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับว่าดูกันว่าตัวนี้จะเก่งจะเจ๋งขนาดไหนนั่นเองนะครับนอกจากตัวนี้ก็จะยังคงมีจอมมารบูมิสเตอร์ซาตานนะครับรวมถึงโกฮังด้วยเช่นกันเนาะที่เราเรายังไม่รู้ความสามารถของมัน แต่ณตอนเนี้ย ผมเข้าใจนะ สิ่งที่ map นี้เขาพยายามที่จะ introduce นะครับหรือว่าอธิบายเราเนี่ยสอนเราในเรื่องเนี้ย ถ้าเขาไม่สอนจริงๆ ผมว่าน่าจะงงกันเป็นแต่ตาแตกแน่ๆนะครับสำหรับตัวละครอย่างเบจิโต้ตัวนี้แน่ๆนะครับก็รอดูวันเกมเปิดละกันนะครับหรือว่ารอดูวันที่เกมอัปเดตว่าตัวเนี้ยมันจะเวอร์วังขนาดไหนแล้วมันจะหาจากไหนนั่นเองละกันเนาะก็ต้องรอดูวันที่อัปเดตละกันนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับ Anime Vanguard เนาะสำหรับผมก็ คือพยายามมองแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะครับไม่ได้ว่าเลิกมองเนาะอัปเดตแรก ดูดีอัปเดตที่สองห่วยอย่างที่บอกครับทุกอัปเดตหรือว่าทุกๆเกมในเกม Roblox นะครับเราวัดกันไปแต่ละอัปเดตครับว่าอัปเดตนี้ดีหรือห่วย เอ เอ ตอนนี้หรือว่า Anime Adventure เนี่ยมันดูลุ่มๆดอนๆนะครับแล้วทุก map ตอนนี้ดูเหมือนจะลุมกระทืบ เอ เอ อยู่ซึ่งมันก็เป็นไปตามกาลเวลาครับมันก็เหมือนกับตอนที่ All Star ใช่ไหมครับกำลังดีแล้วมันก็ตายไปมันก็คล้ายๆกันครับมันคือตามกาลเวลา เอ เอ เอ้ยตอนนี้ เอ วี ดูดีที่สุดทุกคนเห็นพ้องต้องกันแต่สิ่งเดียวที่ผมรู้สึกว่ามันแย่ก็คือการที่เขา แบนคนมั่ว นะฮะก็เป็นเรื่องเดียวเลยที่ผมรู้สึกไม่ค่อยชอบอย่างเดียวเลยก็อาจจะยังคงรอ All Star Tower Defense X กันต่อไปนั่นเองนะครับแค่นี้เลยฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือ Anime Vanguard เนาะก็เล่นเกมกันอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับใครที่ใช้สคริปต์ใครที่เล่นโกงใครที่เล่นอะไรก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับไม่ได้แช่งนะแต่ว่าตัว map เขาแบนมั่วเราก็เห็นมาหลายคนทั้งคนที่ใช้ไม่โดนแบนเลยตั้งแต่อัปเดตแรกจนถึงวันนี้อะไรเงี้ยกับคนที่ไม่ได้ใช้แล้วโดนแบนคนที่ไม่ได้เข้าเล่นเกมเลย ไอ ดี ก็โดนแบนเออมันมีเยอะมากซึ่งมันจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าสุดท้ายแล้วมันโดนเพราะอะไรกันแน่นะครับก็สู้ๆแล้วกันผมมองว่าแบบนี้ยังไงก็ดีที่สุดถ้าไม่นับเรื่องการโดนแบนแบบนี้โคตรน่าสิงโคตรน่าอยู่เลยครับแค่นั้นเลยนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าผมอธิบายผิดตรงไหนหรือแปลผิดตรงไหนไปยังไงขออภัยด้วยแล้วกันนะครับยังไงรอดูของจริงตอนที่เกมเปิดละกันเพราะอันนี้ยังไม่ใช่ final แล้วกันเนาะ final จริงๆก็คือการที่เกมเปิดออกมาแล้วแล้วเราเห็นความสามารถหรือว่า buff ต่างๆนานาอาจจะมีการพลิกแปลงหรือว่ามีการ buff nerf อะไรว่ากันไปอีกทีนึงนั่นเองครับโอเคคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับยังไงใครชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันในเกมอัปเดตวันที่เกมเปิดนั่นเองครับไปเจอกันครับผมสวัสดีครับ